กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับกลับผมกับ Black Desert Mobile นะครับวันนี้นะครับตัวเกมอัปเดตนะครับแพทนะครับที่ดองมาโคตรนานนะครับในที่สุดก็ได้ใช้แล้วนะครับนั่นคือ3ขีดนะครับกดที่ผลิตนะฮะ กดนี่เห็นไหมครับนิวครับมาแล้วนะครับหินนะครับหินอัญมณีสีชมพูนะครับของเดิมเป็นสีแดงใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นสีชมพูนะครับคำนี้คำถามคือ สร้างอย่างไรนะฮะอันนี้ทุกคนสร้างได้ทุกคนอยู่แล้วแน่นอนนะครับสบายสบาย easy นะครับนั่นคือครับเราจะเอาเศษแดง1ชิ้นนะฮะแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเราต้องใช้น้ำยาแห่งแสง180อันเมื่อมีแล้วกดเลือกหินมา1อันนะครับกดเลือกมา1อันและกดสร้างนะครับแต่คราวนี้มันจะมีสิ่งพิเศษนิดหน่อยนะครับมีสิ่งพิเศษอยู่นิดนึงครับคำถามคือมันจะพิเศษยังไงเห็นไหมครับตอนนี้หินสีชมพูถ้าพี่กดไปมันจะบอกอะไรไม่รู้ไม่ต้องสนใจครับข้ามนะฮะไม่ต้องไปอ่านมันนะครับกดตรงนี้ไปนะครับมันจะเอา stat ของหินแดงที่เรามีนะครับไปยกขั้นหรืออัปเกรดขึ้นมาให้ดีขึ้นยกตัวอย่างนะฮะ44 14 14 34กดไปครับกดลงทะเบียนครับถ้าเราใช้ชิ้นนี้นะ14 14 4 3 4อะไรอันนี้นะกดฟืบมาเห็นป่ะกลายเป็น29 29 29นะครับโจมาเป็น29เป็น29เป็น29นะครับสมมุติพี่เปลี่ยนฮะอันนั้นไม่เอาไม่เอานะฮะเราจะเอาอันนี้นะครับกดลงทะเบียน กดไปฟาบเห็นป่ะ มันจะอัปเกรดขึ้นมาให้ครับ3 2 3 2 20บวก MP 20เห็นป่ะอันเนี้ยคือของเดิมมันที่พี่เลือกมันคือไอ้นี่ป่ะพี่เลือก MP 15ใช่ป่ะเป็น15 10อันนี้ก็ได้อีกรอบนึงนะฮะ15 15 15นะครับโจม15โจม15 MP 15นะครับกดไปครับ โจม15โจม15 MP 15เห็นไหมครับมันจะทำการอัปเกรด stat ตัวนั้นขึ้นมาให้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับหินนี้ข้อดีคือมันจะอัปเกรด stat ตรงนี้ให้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะและที่สำคัญมันให้โจมมา1ให้ป้องกันมา1ด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้มั่นใจว่าทุกคนพลังจะโดดแน่นอนนะครับคราวนี้คำถามคือเอาพี่แล้วใช้ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะเดี๋ยวลองเอาออกมาให้ดูก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอีเวนต์นะครับเป็นอีเวนต์นะฮะถึงแค่ประมาณ2 week เท่านั้นนะครับที่เราจะสามารถถอดหินไอ้พวกนี้เราออกมาได้นะครับเดี๋ยวพี่ถอดออกมาให้ดูก่อนเลยนะฮะไปที่พูดดำนะครับ นี่เลยนะฮะ ตอนนี้พี่มีอันนี้อยู่โจม15ป้องกัน15พลังโจมตี15ถอดออกมาก่อนเห็นป่ะเห็นป่ะตอนนี้ถอดฟรีนะครับถอดฟรีนะครับกดไปครับอีเวนต์ถอดออกมานะครับถอดออกมานะฮะจากนั้นนะครับอันนี้เราจะไป craft กันนะฮะเรากดเข้าไปที่ craft นะครับผม จากนั้นครับกดฟืบครับกดเมื่อกี้ถอดไหนถอดอันนี้ป่ะ มันจะมี15 15 15นี่เลยครับกดไปครับ ลงทะเบียนนะฮะ นี่จะกลายเป็น32 32 32และกลายเป็น37ครับจากนั้นครับกด craft ไป กด craft ไปกด craft ไปลูกปึ๊บครับเรียบร้อยนะฮะ แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จคราวนี้คำถามคือเฮ้ยพี่เสริมหินอัญมณีคืออะไรนะฮะ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ดำเนินการเทนอยากเทนนะฮะ ไม่ดูแล้วนะครับคราวนี้ไอ้ตัวนี้ครับมันมีวิธีการอัปเกรดด้วยนะครับสมมุติเรากดตรงนี้เข้าไปนะครับเห็นป่ะมันจะมีระดับความทนทานอยู่20คราวนี้คำถามคือความทนทานคืออะไรนะครับสังเกตนะครับมันจะมีเสริมประสิทธิภาพมีเสริมอัตโนมัติมีอะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมดนะฮะ หลักการ basic concept ง่ายๆเลยนะครับหินพวกนี้นะครับมันจะเอามาอัปเกรดพวกนี้ได้ซึ่งทุกครั้งที่อัปเกรดจะมีโอกาสติดและโอกาสไม่ติด ไม่ว่าเราจะตีติดหรือไม่ติดนะฮะอีค้อนบ้าเนี่ยมันจะหายไป1ครับ นะครับและพอมันกลายเป็น0นั่นหมายความว่าคุณอัปเกรดต่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวัดใจกันนิดนึงนะครับใครที่แบบมีหิน top เก็บไว้เยอะอาจจะต้องใช้หลายอันนะครับได้เห็นว่าทำไมเขาดองกันไว้เยอะนะครับอย่างพี่ดองไว้เยอะมากดองไว้ประมาณ60อันได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งในการดัน CP ที่วัดใจกัน ก็ค่อนข้างพอสมควรนะครับคราวนี้คำถามคือพี่ครับแล้วไอหินเสริมประสิทธิภาพอันนี้เอามาจากไสวะพี่นะฮะ เราจะพาไปดูนะครับก่อนอื่นขอติดตั้งเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวลืมนะฮะ ติดตั้งเข้าไปฟืบครับ CP พุ่งแน่นอนนะฮะคราวนี้ครับ พอเป็นแบบนี้นะครับหินก้อนนั้นหาจากไหนนะครับกด3ขีดเข้าไปอีกทีนึงนะครับกดซากหักพังนะครับของเดิมมันจะเป็นโบราณอยู่แบบนี้ถูกไหมครับแล้วเราก็จะแบบเนี่ยไล่กันสูงสุด อยู่ที่อะไรวะอยู่ที่ 18,000 ป่ะถ้าจะไม่ผิดเอา 12,000 นะครับตอนนี้กดไปที่กำเนิดโลกครับ มันจะมีโผล่ขึ้นมาให้ใหม่เนี่ยเห็นป่ะความยากระดับ2นะฮะนี่ระดับไม่เอาครับเราต้องระดับ2เท่านั้นนะครับมันจะเนี่ยใช้หินเนี่ย10,000นะฮะใช้10,000และใช้เศษอันเนี้ย ประมาณ1ชิ้นไม่ใช่ประมาณครับใช้1ชิ้นถ้วนนะครับกดเข้าร่วมให้ดูนะครับนี่ครับ เราตั้งค่าห้องดิ3เท่า3เท่าจัดไปนะครับ3เท่า เฮ้ยเอาเท่าเดียวดีกว่ามันเสียวไม่ได้ยังพอได้ลุ้นนี่นะครับ ไปครับไปครับเตรียมพร้อมนะฮะ จากนั้นรอนะครับรอครับเข้าไปนะครับมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวนะฮะกด auto ไปครับยิงครับยิงครับใส่เข้าไปครับ ยิงเข้าไปครับ พลังตอนนี้นะครับสังเกตนะครับกลายเป็นหัวเขียวเรียบร้อยนะครับ สู้ดวงเขาไม่ได้นะครับใครที่ drop ของฟ้ามาเยอะๆนี่แบบเอาจริงๆทำพลังแทบตายสู้ไม่ได้ครับสู้ดวงฮะสู้ไม่ไหว นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว พอตรงนี้เสร็จปุ๊บครับเดี๋ยวพี่ตัดแบบช็อตข้ามไปให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามัน drop หรือไม่ drop อะไรยังไงครับไปดูกันครับ หลังจากที่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรากด3ขีดเข้าไปนะครับจากนั้นกดพูดดำนะฮะตามมาที่เสริมนะครับ กดเข้าไปนะฮะ เราไม่ auto แล้วกันนะครับถ้าเสริมอัตโนมัติมันจะเป็นอะไรวะนะครับลองกดอันนี้นะครับ ประสิทธิภาพสูงสุดบวก7นะฮะเป็นไงบวก7นะครับไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับกดไปทีนึงก่อนแล้วกันนะครับกดไป1ครั้งครับ ไม่เสริมอัตโนมัติไงลูกกด โป้งครับ นี่มาแล้ว1นะครับเห็นปะติดไม่ติดความทนทานลดลง1ทันทีนะครับอันนี้ยืนยันไปก่อนนะครับกดยืนยันไปนะครับหลังจากนั้นครับกดอัปเกรดอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวดูครับว่าติดหรือไม่นะฮะ กดไปนะครับ ตึบ ไม่ติด แต่ความแบบทนทานลดลงเห็นป่ะนะครับอย่างที่บอกครับติดหรือไม่ติดยังไงมันก็ลดลง นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ลองแบบไปดูกันเองแล้วกันนะครับว่าแบบมันใช้เยอะใช้น้อยอะไรขนาดไหนยังไงแต่มั่นใจว่าคือชิ้นหนึ่งตีได้20ฉะนั้นอันเนี้ยต้องวัดใจกันหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันจะติดหรือไม่ติดอะไรยังไงนะครับอย่างเนี้ยถ้าเลเวลไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆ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 คือแบบดวงดีจ๋าๆเลยนะ ตีติดได้20นะครับพลังโจมตีขึ้นเยอะมากนะครับขึ้นเยอะมากๆนะฮะเนี่ยของเดิม32เห็นบ้านเนี่ยเป็นแบบโอ้โห peak อะ peak นะครับเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับว่าดวงเราขนาดไหนอะไรยังไงยิ่งเลเวลสูงขึ้นนะครับไอที่บวกเนี่ยยิ่งเยอะตามขึ้นไปด้วยนะครับสังเกตดูนะครับเห็นปะมันแบบทบไปเรื่อยๆแล้วนะครับมันเยอะมากนะครับเนี่ยหลังๆแบบขึ้นเยอะเยอะแบบเยอะสุดๆนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ อัปเดต main นะครับของ patch นี้ก็จบไปที่ประมาณนี้นะฮะคราวนี้เรามาดูอัปเดตอีกอย่างหนึ่งที่ จะดีก็ว่าดีจะไม่ดีก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับตอนนี้ครับ World Boss เนี่ยเขามีการปรับคือถ้าเราจำกันได้ของเดิมมันจะออกตอนเที่ยงตัวหนึ่งออกตอนเย็นตัวหนึ่งถูกปะแล้วหลังจากนั้นครับตัวเที่ยงถ้าเราไม่ตีเราก็พลาดต้องมาตีตอนเย็นตอนนี้เขาทำการปรับนะฮะจะกลายเป็นว่าตอนเย็นออกพร้อมกันเลยทีเดียว2ตัวนะครับคือตัวไหนที่ออกตอนเที่ยงมาออกตอนเย็นด้วยตัวไหนที่ออกตอนเย็นอย่างเดียวไปออกตอนเที่ยงด้วยนะครับพูดง่ายๆคือออกพร้อมกันเลยแล้วเราตีทีเดียวได้เลยตอนเที่ยงตีได้2ตัวเมื่อเราตีเสร็จปุ๊บครับ ตอนเย็น2ตัวที่เราตีไปแล้วเราจะตีอีกไม่ได้ยกเว้นเราจะมีใบให้เขาเพิ่มนะฮะอันเนี้ยถามว่าดีไหมจริงๆแล้วรู้สึกว่าก็เฉยๆเพราะปัญหาจริงๆคือไอ้นี่ไอ้2ตัวนี้ครับบางคนที่มันไม่มีเวลาแบบพี่เนี่ยมันตีไม่ทัน นะฮะคือมันน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับคิดว่ามันน่าจะสะดวกสบายขึ้นแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็คงไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันครับอีกหนึ่งอัปเดตหลักๆสำคัญของวันนี้นะฮะกด3ขีดนะครับกดไปที่ประลองนะครับประลองตอนนี้มีกิจกรรมเข้ามาคือวีรบุรุษแห่งคาเทียนะครับอันนี้ถามว่ามันคืออะไรนะครับไออีเวนต์ตัวนี้นะครับอีวีรบุรุษแห่งคาเทียอะไรก็แล้วแต่อันนี้นะครับ มันเป็นอีเวนต์แบบคล้ายๆไต่ ranking นั่นแหละนะครับคล้ายๆอีเวนต์ไต่ ranking นะครับแต่ปัญหาของไอตัวนี้นะครับคือนะครับไม่ใช่ว่าของรางวัลมันเยอะเลยคือปัญหานะฮะอย่างเห็นบ้าเข้าร่วม5ครั้งเยอะโอ้โหเก็บแต้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ให้เยอะอยู่นะแต่ปัญหาของอันนี้นะครับคืออย่างนี้ครับไอตัวโหมดวีรบุรุษแห่งคาเทียนะครับสิ่งที่เขาปรับเลยนะครับนั่นคืออย่างแรกครับ status การต้านสถานะทุกอย่างเหมือนกันหมดอยู่ที่ 10% นะครับยกเว้น 3 อาชีพ Berserk Titan Destroy ที่ปรับให้เป็น 15% อัตราคีทุกคนล็อกเท่ากันที่ 35 ความเสียหายคีล็อกทุกคนเท่ากัน 150 ความเร็วโจมตี 20 เคลื่อนที่ 20 ความเสียหายธาตุแต่ละตัวจะถูกล็อกไว้ที่ 50 ความเสียหายนักผจญภัยเพิ่ม 5 ความเสียหายจากลดลงจากนักผจญภัยเพิ่มอีก 5 นะครับพูดง่ายๆคือทุกคนจะเข้าไปด้วย stat หรือการบวก criteria พวกนี้ที่เท่ากันแต่ปัญหามีอยู่อย่างเดียวครับ CP ไม่เท่า นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นการเหมือนแบบปรับบางอย่างให้เท่ากันแต่ CP ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น CP สูงได้เปรียบอยู่ดีนะครับแต่ใคร CP ต่ำก็อาจจะต้องใช้ step เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ rank Arena หรอกนะฮะเพราะว่าไอ้ stat ที่พูดมาทั้งหมดทุกคนมัน max อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอีเวนต์อีกอีเวนต์หนึ่งนะครับที่เหมือนเป็นการแจกเพชรมากกว่านะครับเข้าร่วมจอยลองเล่นไต่ rank ไต่อะไรดูครับเพราะว่ามันก็ให้เพชรที่ค่อนข้างเยอะ นะฮะเพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้ก็เล่นแล้วกันครับอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงครับคือเสีย rank ไม่เป็นไรหรอกนะครับไปเอาของไปเอาอะไรคิดว่าได้ของฟรีๆมาใช้ก็ดีครับเพราะฉะนั้นนะครับอัปเดตหลักๆทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับส่วนอีเวนต์ต่างๆคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายนะครับอันนี้เข้าใจง่ายทุกคนคงเล่นกันได้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ลองมาลองมาทำนู่นทำนี่กันดูแล้วกันครับรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับฉะนั้นอัปเดตหลักๆของวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปกันด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ